อธิบดีกรมการปกครองค่ะเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลฉลองอายุวัฒนมงคลครบ เจ็ดสิบหก ปี พระเทพมงคลโสพลเจ้าคณะภาค สิบเจ็ด สิบแปด ธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัดเสนาสนารามราชวรวิหาร พระพรหมวิสุทธาจารย์ พระราชาคณะ เจ้าคณะรองฝ่ายธรรมยุตกนิกาย กรรมการมหาเถรสมาคม ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบเอ็ด ธรรมยุทธเจ้าวาดวัดเครือวันวรวิหาร เป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ นายธนาคมจงจิระอธิบดีกรมการปกครองประธานฝ่ายฆราวาสประกอบพิธีทำบุญเนื่องในโอกาสครบรอบอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบหก ปี พระเทพมงคลโสพลเจ้าคณะภาค สิบเจ็ด สิบแปด เจ้าวาดวัดเสนาสนารามราชวรวิหาร โดยมีนายวีรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการและคณะศิษยานุศิษย์มาร่วมแสดงมุทิตาจิตที่วัดเสนาสนารามราชวรวิหาร พระเทพมงคลโสพลมีนามเดิมว่าโสพลอุทัยธรรม บรรพชาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่ ณ วัดเสนาสนารามราชวรวิหาร ตำบลหัวรอ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีพระราชเมธากร วัดเสนาสนารามราชวรวิหาร เป็นพระอุปัชฌาย์ ซึ่งในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดเสนาสนารามราชวรวิหาร เจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาธรรมยุทธและได้รับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งเป็นเจ้าคณะภาค สิบเจ็ด สิบแปด ธรรมยุทธ ณ พระอุโบสถวัดบวรนิเวศ ราชวรวิหารกรุงเทพมหานคร ทั้งนี้พระเทพมงคลโสพล ปฏิบัติปกครองเหล่าคณะสงฆ์อย่างเคร่งครัด ภายใต้ความมีเมตตาธรรมและศีลธรรม รวมถึงเป็นแบบอย่างในการที่ช่วยผลักดันงานโครงการต่างๆ ให้เกิดประโยชน์ในการขับเคลื่อนงานพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองถาวรสืบไป สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาและคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด